โปรแกรมสั่งจิตก่อนนอน 10 นาที โปรแกรมเชิงบวกให้กับสมอง เป็นผลลัพธ์ที่คุณต้องการ เป็นความสุข ปิติยินดี เพื่อให้จิตใต้สำนึกรับใช้คุณในเช้าวันถัดไป มั่งคั่ง เหลือเฟือ ตามที่คุณต้องการ ฉันใช้เวลากับตัวเอง ในการทบทวนในวันนี้ว่า ฉันทำดีที่สุดแล้ว ฉันทำดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันมีความรับผิดชอบ ฉันเป็นคนที่มีวินัย ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไรบ้าง ฉันมีนิสัยเศรษฐีในแต่ละวัน ฉันคู่ควรกับการเป็นเศรษฐี ฉันลงมือทำอย่างเต็มที่ และปล่อยวางในผลลัพธ์ ฉันไร้ความกังวล ฉันไร้ความสงสัย ฉันทำดีที่สุดในแบบที่ฉันทำได้ ฉันเชื่อมั่นและเชื่อใจในตัวเอง ฉันมีวินัยและรับผิดชอบ ฉันทำอะไรก็สำเร็จ ฉันรู้สึกขอบคุณและรู้สึกดีใจ ที่ฉันทำอะไรก็สำเร็จในวันนี้ ฉันพอใจและสบายใจก่อนนอน ฉันพร้อมปล่อยวางทุกอย่าง สิ่งใดก็ตามที่ฉันได้พบเจอ หากเป็นสิ่งที่ดี ขอให้มันดีมากขึ้น หากเป็นสิ่งที่เป็นบทเรียน ฉันพร้อมเรียนรู้ ฉันเลือกการไปต่อ ฉันรับผิดชอบทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งฉันได้ ฉันสร้างชีวิตทุกวันด้วยความมั่นใจ ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความดีงาม ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไรในแต่ละวัน ฉันน่าสรรเสริญและยกย่อง ฉันเป็นคนมีวินัย ฉันรักและเคารพตัวเอง ฉันชอบตัวเองที่ลงมือทำ ฉันซื่อสัตย์กับตัวเอง ฉันมีเป้าหมายที่ชัดเจน ฉันรู้ดีว่าฉันต้องการอะไร ฉันรู้ดีว่าฉันอยากเป็นอะไร ฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่ฉันอยากได้ ฉันคู่ควร ฉันคู่ควร มีแต่ความเชื่อมั่นและไว้วางใจ งานหนักฉันให้จิตใต้สำนึกทำงาน ฉันทำงานเบาๆ แต่ได้ผลลัพธ์มากมาย ฉันเคารพตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ขอบคุณโชคดีในวันนี้ที่ฉันได้รับมาง่ายดาย ขอบคุณเงินทุกบาทในวันนี้ที่ฉันได้รับมาง่ายดาย ขอบคุณที่มีอาหารดีๆให้กิน ขอบคุณเครื่องดื่มที่สะอาด ขอบคุณบ้านที่ฉันอยู่ ขอบคุณทุกอุปกรณ์การทำงาน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกความรู้และอาชีพที่ฉันมี สร้างเงินล้านให้กับฉันง่ายดายทุกวัน ฉันได้รับเงินง่ายมากทุกวัน ขอบคุณที่ฉันค้าขายดีทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมีเงินเข้าบัญชีทุกวัน ขอบคุณเงินทองที่ไหลเข้ามาหาฉันง่ายดายทุกวัน ขอบคุณธุรกิจการงานทำให้ฉันสุขสบายและร่ำรวย ฉันมีอิสรภาพทางเวลาและการเงิน ฉันโชคดีสมปรารถนาในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันคู่ควรกับการมีชีวิตที่ดี ฉันสมควรแล้วที่จะร่ำรวย ฉันเป็นมหาเศรษฐีตามที่ฉันต้องการ ฉันคิดและลงมือทำอย่างคู่ควรทุกวัน ฉันมีคุณสมบัติของมหาเศรษฐี ฉันซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ฉันซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ฉันค้าขายดีทุกวัน มีเงินโอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรงทุกวัน ขอบคุณการมีชีวิตและลมหายใจในวันนี้ ฉันรู้คุณค่าของการมีชีวิตอยู่ ฉันรักตัวเอง ฉันรักสุขภาพ ฉันรักไอเดียเงินล้านของฉัน ฉันรักเงินของฉัน ฉันรักผู้คน ฉันเป็นที่รักของทุกคน คนทั่วโลกอยากนำเงินมาให้ฉันแล้ว คนทั่วโลกโอนเงินให้ฉันแล้ว ฉันรู้สึกร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ทุกวัน ขอบคุณชีวิตที่เติมเต็ม และมีอิสรภาพ ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีอิสรภาพทางเวลา ฉันดึงดูดโชคดีทุกวัน ฉันดึงดูดเงินทองทุกวัน ฉันสมควรแล้วที่จะร่ำรวย ขณะนี้ฉันเป็นมหาเศรษฐีเงินล้าน โชคดีทั้งเรื่องเงิน สุขภาพ การงาน และความสัมพันธ์ ฉันรู้สึกขอบคุณ และรู้สึกดีใจ ที่เงินล้านโอนเข้าบัญชีฉันแล้ว ฉันรู้สึกขอบคุณ และรู้สึกดีใจ ที่ฉันทำงานราบรื่นในวันนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณตัวเอง ที่ยืนหยัดจนวันนี้ ฉันมีวินัย ฉันรับผิดชอบ ฉันทรงพลังและแข็งแกร่ง ฉันร่ำรวย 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 ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ฉันมีในตอนนี้ ขณะนี้ไม่ว่าฉันมีเท่าไหร่ ทุกอย่างจะงอกเงย ล้านเท่าพันเท่า ฉันนอนหลับอย่างสบายใจ ฉันสบายใจ ฉันไว้วางใจตัวเอง ฉันไว้วางใจจิตใต้สำนึก ฉันวางใจ ขอบคุณ ขอบคุณ